สวัสดีครับผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นครับวันนี้เราก็มา เยี่ยมเยือนนะครับ ทีมงานบุญสนองกับนัดนิวโคราชนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแม่ม่วงครับแม่ม่วงได้ทีมงานใหม่ครับติดสติกเกอร์นัดนิว โคราชแล้วโอ้ย ไปยัง ฮะ แม่ม่วงจมเหรอ จม แม่ม่วงจม ไปว่าได้ โอ้210ยังไปว่าได้เลยวะ เรียน204เดี๋ยวมั้งสัน เป็นไร
ไม่งั้นจะไม่มีอะไรถ่าย
ทางเขาให้วิ่งทำไมไม่วิ่ง โอ้กำนันเอกก็มา โอ้เจ้าเขียว อันนี้รถกำนันเอกครับ ทำไมจะเหยียบร่องไหม
เป๋ออกไปนู่นไงดึงไม่กลับ ออกมาแล้วนู่นแล้วมันจะไปเหยียบร่องด้วยไง
อ๋อมันลื่นเฉยๆ
ดึง ไถมาแล้ว
อยู่ยังไงอยู่ยังไงเนี่ยยิงกันได้กับลาดยางอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีหนู
แม่มาดิ กี่เที่ยวแล้ว
สามแล้ว
อย่าถามเลย
ทำไมเขาได้สองแล้วตัวเองทำไมได้สามนี่เปิดหัวหรือเปล่านี่
อ้าวเที่ยวแรกแล้วเที่ยวแรกเปิดหัว
ของแกเปิดหัวปิดตูดแล้ว
ปิดท้ายด้วย
ปิดท้ายด้วย
โค้งเครื่องแกรอดได้หมดอ่ะรถแก กอไผ่กูยังหาแกไม่เจอเลยเอ้าเหี้ยมาแล้ว ระวังนะพี่แล้วสีขาวด้วย เห็นแต่ปูโซ่ประจำเลย
โอ้แม่ม่วงจมมาดีเลยครับมาเจอ
ทางแหนบฮักตัวนี้
ขายดีไหมเนี่ย
ฮะแนวพักแล้วบ่
ขายดินไหม
ทำไม
ทางแนวทางมันเด้า
ดึงเหรอ
ก็เข้ามาแล้วไงจะเอากลับบ้านนะเที่ยวไง
เด้ เอาเลย
ไม่เอาขอไม่ซื้อหรอกขอเฉยๆได้ไหม
ไหน
ดินเนี่ย เข้ามาดูรถ
ลองเลย
ลองอะไรเขาไม่เอา
ลองแหนบ
ฮะ
ไม่
โอ้
เป็นไรไม่เป็นไรหายไปเลยเจ้า แตกก็แตก
เสียว
แตกก็ละลูก500เองช่างมันเถอะ หายไป แรกไม่ได้ แกได้ตั้งหายปลาทีเนี่ยสามฐานก็พอแล้วไม่ต้องเอาลูกไปนั่นลง ดูไอ้สวนเก่าแค่นี้
หักไม่ขึ้น
แดกกับบ้านชิบหายเลยมันอืด โอ้โหโทษไอ้นี่ถ่ายกูไม่เหลือ
มาเช้าแล้วแล้วไม่ได้ของมาเผื่อผมเหรอติ๊กเกอร์
มันมีอยู่เมื่อเช้าติดมาหลุดด้วย
อะไรหลุด
ไม่โอทิกเกอร์แล้ว
ไอ้ของดินด่วนอยู่บนรถแต่ยังไม่ได้เอามาให้เลย งานหน้าฝนนะครับงานหน้าฝนต้องทำใจ โอ้ อันนี้รถ กำนันเอกนะอันนี้ กำนันโจ้การยางยางแปดครับ ฮะ
ถอยหลังไม่ขึ้นเหรอ
ถอยขึ้นหรือเปล่า
ถอยหลังไม่ขึ้นเหรอพี่
ถอยหลังไม่ไปเออพี่เล็ก
ถอยหลังไม่มาเหรอ
ฮะ
มันเนิน
ไหนลองนี่ เอ้ยไม่รุ่น เอาไง ฮะ ไหนลองถอย ดูดเลยอ่ะ โอ้ทำที่ โอ้จะด่าหรือเปล่าใส่รองเท้าขึ้นรถเขาเนี่ย ก็ทำที่ใส่รองเท้าไว้เนี่ยโอ้ตายแล้ว ฮะตัดนี่มาแล้วครับสโลเหลือง
งานนี้ต้องมีสโลเหลือง
สโลเหลืองมาช่วยแล้ว มันดูดเลยอ่ะ ถอยไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ดูด
ฝนปล่อยไว้แถวนี้เมื่อคืน อย่างว่าอู้ยฝนมาอีกแล้ว โลเหลืองนะครับโลเหลือง เจ้าซันนี่ เอาแกขับเองไหมเนี่ย เดี๋ยวครับ โอ้ โดดดงๆเลย ไป SY 135C บุญสนองครับ อ่ะ โรโบคอป204หจก.นัดนิวโคราชมา ต้องปีนล่องเปลี่ยนล่องใหม่ด้วย โอ้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ถึงว่าเขาเล่นแต่204กัน อู้ มา พี่แมวมาแล้ว เลย โหดจริงๆเลยทาง โอ้ยาวมากเลยคลิปนี้ ฮ่า <laughs> ฮะ ตามติดๆครับ ไป โอ้น่วมเลยนะ พร้อมที่จะลง โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับฝากเข้ามาติดตามใน YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยครับสวัสดีครับ